กรมการกงสุลเตือนภัย ระวังนายหน้าหลอกไปทำงานนวดที่ตะวันออกกลาง กรมการกงสุลเพื่อคนไทย แจ้งเตือนกรณีมีหญิงไทยถูกชักชวนจากนายหน้าทางเฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์หรืออื่นๆ โดยใช้วีซ่าท่องเที่ยว หรือการยกเว้นวีซ่าสำหรับการท่องเที่ยว เพื่อลักลอบเข้าไปทำงานนวด หรือสปา ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บาห์เรน โอมาน และกาตาร์ เป็นจำนวนมาก โดยนายหน้ามักออกอุบายว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ในการเดินทางไปทำงาน หรืออ้างว่ามีเงินให้กู้ยืม และหลอกให้คนส่วนมากใช้วีซ่าท่องเที่ยวเข้าไป ทำให้หญิงไทยจำนวนมากหลงเชื่อและตัดสินใจเดินทางไปทำงาน ที่ผ่านมาหญิงไทยส่วนใหญ่เมื่อเดินทางไปถึงประเทศดังกล่าว จะพบว่าสภาพการทำงานไม่เป็นอย่างที่คิดหรือตกลงกันไว้ และหลังจากนั้นนายจ้างจะยึดหนังสือการเดินทางไว้ รวมทั้งบางรายถูกบังคับให้ทำงานชดใช้หนี้ หรือบังคับให้ค้าประเวณีเพื่อหาเงินมาคืน กรมการกงสุลจึงขอเตือนคนไทยที่ต้องการเดินทางไปทำงานในตะวันออกกลาง ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาจ้าง ในการทำงานให้รอบคอบ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของกลุ่มนายหน้าคนไทยที่ชักชวนเข้าไปทำงาน และหลีกเลี่ยงการใช้วีซ่าผิดประเภท เพื่อลักลอบทำงาน ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของตนเอง ธนรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน